เพราะว่าทางด้านของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคะนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคก็มีการชี้แจงว่าทางกรรมาธิการเนี่ยในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนั้นก็คืบหน้าไปแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีการนำข้อเสนอของนิสิตนักศึกษาที่ออกมาชุมนุมไปประกอบการพิจารณาด้วยนะคะนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์แนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ สภาผู้แทนราษฎร ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าการศึกษาหลักเกณฑ์ค่ะวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ระบุว่าขณะนี้การพิจารณาก็มีความคืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งทางคณะกรรมาธิการก็พิจารณาเริ่มตั้งแต่หมวดแรกไล่มาเรื่อยๆส่วนการพิจารณาวันนี้ก็จะเป็นการพิจารณาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนประเด็นการเลือกตั้งนะคะทางคณะกรรมาธิการก็อยู่ระหว่างสรุปผล ซึ่งทางคณะกรรมาธิการก็จะนำข้อเรียกร้องของกลุ่มนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนมาประกอบพิจารณาด้วย ส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านเรียกร้องให้กำหนดประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็สรุปเป็นรายงานเพื่อเสนอต่อสภาภายในเดือนสิงหาคมนี้ นายพีระพันธุ์ก็ยืนยันนะคะว่าเราก็ทำตามกำหนดอยู่แล้วก็คาดว่าจะดำเนินการให้ทันสมัยการประชุมสภานี้แล้วก็ทางสภาเขาก็มีการขยายเวลาพิจารณาถึงวันที่ สิบสาม กันยายนแต่ว่าคณะกรรมาธิการตั้งใจนะคะว่าจะส่งรายงานในที่ประชุมสภาภายในวันที่ สิบเก้า กันยายนก็จะรีบดำเนินการทุกอย่างให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนประเด็นที่จะเสนอต่อสภาก็จะมีเกือบทุกหมวดค่ะแล้วก็จะสรุปทั้งที่เป็นข้อดีข้อเสีย พอถามว่าภาพรวมของคณะกรรมาธิการความเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าควรจะใช้ไปเรื่อยๆหรือว่าแก้ไขทั้งหมดนายพีระพันธุ์ก็บอกว่าเรื่องจะแก้หรือไม่แก้เลยก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะคะซึ่งทางคณะกรรมาธิการเนี่ยเขาก็มีหน้าที่เสนอความเห็นแต่ละหมวดแต่ละมาตราตรงไหนที่ควรจะปรับปรุงแล้วถ้าสภาเขาเห็นชอบกับผลรายงานของเราก็จะส่งไปยังรัฐบาลเป็นการส่งต่อค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไร พอถามว่าประเด็นที่มาของสวทางคณะกรรมาธิการเนี่ยเขาหารือกันแล้วหรือไม่นายพีระพันธุ์ก็บอกว่าประเด็นนี้ยังพิจารณาไม่ถึงนะคะส่วนกรณีที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเขาไปทำร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้แล้วก็จะนำมาพิจารณาด้วยหรือไม่นายพีระพันธุ์บอกว่านายปิยบุตรซึ่งเป็นกรรมาธิการเสนอว่าให้นำความคิดเห็นของกลุ่มนิสิตนักศึกษาส่วนต่างๆที่เสนอมาประกอบพิจารณาด้วยก็ไม่ได้มีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด พอถามว่าจะมีการเชิญบุคคลต่างๆมารับฟังความคิดเห็นหรือไม่ นายพีระพันธุ์บอกว่าทางคณะกรรมาธิการก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นไปตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดโควิดแล้วและขณะนี้ทางอนุกรรมาธิการเขาก็มีการลงพื้นที่เดินสายรับฟังความคิดเห็นตามมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยเราไปรับฟังเองโดยไม่ต้องรอให้เขามาพบนี่ก็มีการชี้แจงแบบนี้ พอถามว่าช่วงนี้มีการชุมนุมเรียกร้องเกิดขึ้นมากมายผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการน่าจะมีส่วนช่วยทำให้อุณหภูมิทางการเมืองลดลงหรือไม่ นายพีระพันธุ์บอกว่าเรื่องนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนค่ะ แต่ว่าส่วนคณะกรรมาธิการเชื่อว่าได้ทำตามหน้าที่แล้วก็ได้ตอบสนองผู้ชุมนุมต่างๆ รวมทั้งนำข้อเสนอต่างๆมาพิจารณาพอถามว่าทางนายกรัฐมนตรีมีการส่งสัญญาณเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะก็มีกระแสข่าวว่าการแก้หรือไม่แก้สุดท้ายนายกก็เป็นคนตัดสิน ซึ่งนายพีระพันธุ์บอกว่าไม่มี เพราะว่าการแก้ไขหรือไม่แก้ไขน่ะมันอยู่ที่รัฐบาล โดยสภาก็ทำหน้าที่เพียงศึกษาเห็นว่าแต่ละหมวดแต่ละมาตราของรัฐธรรมนูญก็มีข้อที่ต้องปรับปรุงอย่างไรเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ